เสื้อสีพื้น à la carte รุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้เป็นเสื้อสีพื้นงานปักนะคะ ลายผ้าตัวนี้จะเป็นการปักลายดอกแบบ tone on tone คือสีด้ายเขาจะเด้งออกมาจากเนื้อผ้านะคะ คือบางจุดก็จะปักเป็นเหมือนป๊อปออกมา ให้ดูมีมิติมากขึ้น แล้วก็ ปักเลาะเชิงนะคะ ตัวนี้ detail สวยมาก ปักเต็มทั้งหน้าทั้งหลังนะคะ ส่วนทรงแขนตัวนี้เขาจะเป็นทรงแขนแบบ3ส่วนไม่มีรั้งถ่วงด้านในนะคะ ขอบแขนใส่เป็นสม็อก แล้วก็ด้านข้างเขาจะใส่เป็นงานปักเข้าไป สวยมาก ทรงคอมีรูดเล็กน้อยเพิ่มวอลลุ่มให้แบบนะคะ ด้านในเป็นซับสายเดี่ยว เย็บติด มาทั้งหมด2สีนะคะ มีสีน้ำตาลกับสีดำนะคะ สีดำก็ปักสวยเหมือนกัน คือด้ายเขาจะไม่จมเลย